มีโยมถามมาว่าเราไม่ควรจะตัดสินชีวิตของคนคนหนึ่งด้วยเพียงแค่คำพูดเพียงไม่กี่คำของคนบางคนใช่ไหมครับเพราะคนที่ไม่ชอบกัน เขาย่อมที่จะไม่พูดข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่งให้เราฟังแน่นอน จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละโยม ถาดก็มีหลายด้านนะด้านหลังก็จะเป็นสีนี้อีกด้านหน้าก็จะเป็นสีนี้ด้านขอบก็จะเป็นสีนี้อีกนะก็จะมีหลายด้าน นะอย่างนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งด้านแล้วนะตรงนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งด้าน ด้านนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งด้านเข้าไปอีก สรุปแล้วเนี่ยโยมถาดนี้ มันมีหลายด้านนะมันไม่ใช่แค่ นะด้านหน้ากับด้านหลังหรือว่าเหรียญแค่สองด้านก็ไม่ใช่ มีมีทุกด้านมีหลายด้าน ชีวิตของคนทุกคนก็เช่นเดียวกันถ้าเราจะไปสรุปว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ดีเพียงเพราะ คนอีกคนหนึ่งมาเล่าให้เราฟัง กับข้อไม่ดีบางข้อของเขา คือคนเรามันก็เทาๆทั้งนั้นเลยโยมใครมันจะไปขาวทุกด้านทุกมุมก็มีแต่พระอรหันต์ทั้งนั้นเท่านั้นแหละ นะทุกคนล้วนมีความเป็นเทาๆบางคนชีวิตเทาๆวันนี้กินเหล้าพรุ่งนี้เข้าวัด บาปจากการที่ทำไม่ดีก็รับไปบุญจากการรับทำสิ่งดีก็รับไปมันก็อยู่คนละส่วนกันฉะนั้นถ้าเราจะตัดสินและสรุปว่าคนคนหนึ่งเลวเพียงเพราะคนอีกคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าเขาเลว อย่าไปตัดสินด้วยเพียงแค่คำไม่กี่คำของคนบางคนเพราะคนที่เขาไม่ชอบกันเขาจะไม่เล่าข้อดีของกันและกันให้เราฟังแน่นอน ฉะนั้นก็อย่าไปสรุปและตัดสินจิตเราจะมีอคติต่อคนคนนั้นทันที เขาอาจจะไม่รู้เรื่องกับเราเลยแต่ว่าจิตของเราเป็นทุกข์แล้วกับการที่มีอคติต่อเขา เพราะเพียงแค่คนบางคนมาเล่าให้ฟัง ขอเจริญพรกับถาดที่เห็นวันนี้